เอาใจติ่งเกาหลีนะครับเราจะมาทำรามยองกันนะครับปกติห่อหนึ่งเนี่ยก็รับประทานได้หนึ่งคนใช่ไหมครับแต่สูตรเนี่ยห่อหนึ่งแบ่งรับประทานกันได้สองคนอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเราจะเอาตัวรามยองเนี่ยครับมาแปรรูปให้อยู่ในรูปแบบของรามยองออมเลตสอดไส้มาด้วยหมูผัดกิมจิครับเริ่มจากการต้มรามยองของเราก่อนนะครับเขาจะมีส่วนประกอบของพวกผักอบแห้งมานะครับเราก็ใส่ลงไปด้วยครับในชามผสมนะครับตอกไข่ใส่ไว้เครื่องปรุงรสที่ให้มาเราใส่ลงไปเลยครับในส่วนของไข่กับเครื่องปรุงรสนะครับตีให้เข้ากันครับพอได้แล้วนะครับสิ่งที่เราทำก็คือกรองน้ำครับพักไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอาไปผสมกับไข่นะครับเพราะว่าเขายังร้อนอยู่ครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำไส้หมูกิมจิอย่างง่ายครับ ปรุงรสนะครับโคชูจังโชยุน้ำตาลทราย ไส้หมูกิมจิของเราเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราพักไว้นะครับเราก็ดูกระทะที่ใบใหญ่นิดหนึ่งนะครับพอที่รามยองเนี่ยจะกระจายทั่วจะสังเกตว่าน้ำมันรำข้าวคิงนะครับในเมนูนี้ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างเมื่อกี้พลใช้ผัดไส้หมูกิมจิใช่ไหมครับตอนนี้จะเอามาทำรามยองออมเล็ตให้มีผิวที่กรอบนะครับและที่สำคัญนอกจากทำอาหารได้ทุกรูปแบบแล้วเรายังได้ประโยชน์ดีๆด้วยเพราะว่าเขามีสารโอริซานอลนะครับซึ่งช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายเราด้วยครับอ่าเดี๋ยวเราจะรอให้ให้น้ำมันร้อนนะครับซึ่งในระหว่างนี้นะครับรามยองที่เราพักไว้เย็นแล้วครับเราใส่ลงไปผสมกับส่วนประกอบของไข่นะครับน้ำมันร้อนแล้วนะครับใส่ลงไปเลยครับผม แล้วก็เกลี่ยนะครับเกลี่ยให้ทั่วๆปิดฝาครับผม ตอนที่เราปิดฝานะครับเพราะว่าเราต้องการให้ไข่ที่อยู่ด้านบนเนี่ยสุกดีนะครับเสร็จแล้วเราโรยชีสลงไปทั่วๆครับผมหมูกิมจินะครับที่เราเตรียมไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราค่อยๆพยุงเขาลงจานเสิร์ฟได้เลยครับ ลองเปลี่ยนจากรูปแบบของรามยองที่เราคุ้นเคยนะครับมาทำเป็นรามยองออมเล็ตนะครับสอดไส้หมูผัดกิมจิรับรองว่าติดใจทำซ้ำอย่างแน่นอนครับ